5 ชนิดของผิวหน้า อยากรู้ไหมครับว่าคุณอยู่ในผิวประเภทไหน วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟังครับ ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิว มีสิวฝ้ากระจุดด่างดำเชิญท่านติดต่ออาจารย์โดยการเอานิ้วกดที่นะครับ รูกลมๆที่มีรูปอาจารย์นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ อาจารย์สามารถให้คำปรึกษาแก่ท่านได้นะครับหัวร้านก็ปรึกษาได้นะครับ สำหรับนะครับ ผิวหน้าของเราแบ่งออกเป็น 5 ประเภทนะครับ ประเภทแรกคือผิวธรรมดานะครับ คนที่มีผิวธรรมดานะครับ ก็หน้าของเราจะไม่มันหรือไม่แห้งจนเกินไปนะครับ และนะครับ วิธีการดูแลนะครับ ก็ดูแลง่ายๆนะครับ ก็คือนะครับเราใช้โฟมล้างหน้านะครับ pH นะครับ ต่ำกว่า 5.5 นะครับ คือความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ก็จะช่วยให้ผิวของเรานะครับ นุ่มนวลนะครับ ใส และเวลาเราออกแดดนะครับ ต้องทาครีมกันแดดนะครับ ชนิดที่2นะครับคือ คนที่มีผิวมันนะครับ อันนี้ดูง่ายๆนะครับ เวลานะครับนั่งเฉยๆนะครับ ก็นะครับมีไขมัน นะครับไหลออกมานะครับ เพราะว่ารูขุมขน ใหญ่นะครับ ไขมันเนี่ยมันจะไหลออกมานะครับ จากรูขุมขนนะครับ เอากระดาษซับมันซับนะครับ ก็จะเห็นนะครับไขมันเลย การดูแลรักษาของคนที่มีผิวมันนะครับ ควรจะล้างหน้าบ่อยๆนะครับ อย่าปล่อยให้มันนะครับมันเยิ้มนะครับ มันจะเป็นต้นเหตุของสิวครับ และการใช้นะครับสิ่งที่มาบำรุงผิวหน้านะครับ ควรจะใช้นะครับ เซรั่มนะครับ หรือครีมที่มีความบางเบานะครับ เพราะว่าหน้านะครับสามารถผลิตไขมันได้ดีอยู่แล้วครับ 3 ครับ คนที่มีผิวแห้งครับ คำว่าผิวแห้งนี้หมายถึงนะครับ ผิวนี่นะครับก็จะมีนะครับขุยนะครับแห้งนะครับกร้าน ไม่มีไขมัน นะครับ พวกนี้นะครับก็นะครับจะทำให้นะครับเกิดโรคผิวหนังได้ง่ายนะครับ ส่วนการดูแลนะครับ คนที่มีผิวแห้งนะครับ ใบหน้านี้นะครับควรใช้ moisturizer แบบครีมนะครับ เพราะว่าครีมนี่นะครับมันก็มีความหนักมีเนื้อนะครับ เวลาทานะครับก็จะทำให้ใบหน้านี้ชุ่มชื้นนะครับ อิ่มน้ำแล้วถ้าเกิดว่าเวลาเราคันนะครับ เราอยากเกานะครับ หรืออยากแกะนะครับ อันนี้นะครับมันอันตรายนะครับ 4 ครับ คนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวแพ้ง่ายนะครับก็คือนะครับ ผิวที่โดนนะครับ อะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นมลพิษ หรือว่าครีม นะครับ ที่นะครับทาหน้า ผื่นขึ้นเลยครับ อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าผิวแพ้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องระวังนะครับสำหรับคนผิวแพ้ง่ายเวลาเราจะเอาอะไรทาที่หน้านะครับ อาจารย์แนะนำให้ทาที่ท้องแขนก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าทาที่ท้องแขนแล้ว 10 วินาทีนะครับ ขอโทษครับ 10 นาทีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็นะครับลองมาทาที่หน้าดูนะครับ วิธีการดูแลของคนที่ผิวแพ้ง่ายนะครับ ก็ควรใช้นะครับ สำหรับ ครีมที่บำรุงผิวหน้านะครับ ที่มีงานวิจัยจากวิทยาศาสตร์นะครับ คือพูดง่ายๆว่าเราต้องใช้ของดีหน่อยนะครับ ของที่นะครับแพทย์แนะนำนะครับ อันนี้จะดีที่สุด 5 ครับ พวก ผิวผสมครับ ผิวผสมนี่นะครับก็จะแบ่งออกเป็นนะครับ T zone นะครับกับ U zone นะครับสองส่วนนี้นะครับ ผิวไม่เหมือนกันครับ ในส่วนของ T zone นะครับจะผลิตไขมันมากกว่า U zone นะครับ U zone จะหน้านะครับบริเวณนี้จะแห้งกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ภายในหน้าเดียวนะครับมี 2 ผิว การดูแลนะครับก็ยุ่งยากขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ใช้วิธีการดูแลนะครับของคน ผิวมันกับผิวแห้งนะครับสองแบบนะครับ ดูแล 2 ส่วนนี้นะครับ ชอบใจคลิปนี้นะครับ ช่วยอาจารย์กดหัวใจกดติดตามคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ และนะครับกดนะครับแชร์ออกไปให้เพื่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ